はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดของกิจกรรม ฉลองครบรอบ 13 ปี pso2 Super Fantasy Festival นะครับก็เป็นกิจกรรมในช่วงครึ่งหลังกันแล้ว ก็ตอนเนี้ยก็มีอะไรอัปเดตกันเข้าบ้างก็จะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับไม่ต้องเสียเวลาก็มาเริ่มจากตัว task ก็คืองานก่อนเลยก็เริ่มกันที่ Daily ที่เป็นงานรายวันนะครับสำหรับงานรายวันงานที่ให้กำจัด monster วันละ 100 ตัว แล้วก็ผ่าน Limited Quest วันละครั้งเนี่ยสองนี้ก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมกันเลยนะครับ แต่ได้มีการเพิ่มงานตัวนี้เข้ามา ก็คือจะมีเงื่อนไขที่ให้ผ่านตัว Limited Quest นะครับเหมือนกับงานอันบนกันเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าหากผ่าน 1 ครั้งปุ๊บก็จะรับ EXP เนี่ยมา 150,000 EXP ซึ่งจะมีแค่ EXP เท่านั้นเลยนะครับ ส่วนของรางวัลที่แบบเป็นทั้งตัวแต้มบัตร Augment Transfer ตัว SP เนี่ยก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่แค่มีการเปลี่ยนเงื่อนไขจากเดิมที่เป็น Limited Quest เมื่อตอนครึ่งแรกตอนนี้ก็เป็น Limited Quest ในช่วงครึ่งหลังกันแล้วประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปลง Limited Quest เนี่ยวันละครั้งกันด้วยกันแล้วกันละนะอ่ะแล้วก็ถัดมามันจะเป็นเซตงานที่เราจะรับบัตรใบนี้มานะครับ มันจะเป็นตัว Treasure Scratch Ticket Volume 10 กันแล้วก็เป็นตัวตุ๊กตาชาแบบสาย gameplay นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะรับมาวันละ 4 ใบเต็มที่ก็คือจะมีเป็น 1 ใบ 1 ใบและ 2 ใบนะครับ ส่วนเงื่อนไขเนี่ยก็คือทำการเล่นผ่านตัว quest ครับ ซึ่งจะเป็น quest อะไรก็ได้เลยนะ จะเป็นแบบ Urgent Limited Quest Cocoon Trigger นับทั้งหมดกันเลยนะครับ ขอแค่ผ่านให้ครบ 1 2 และ 3 ครั้ง ก็คือผ่าน quest อะไรก็ได้เนี่ยครบ 3 ครั้งก็จะผ่านงานเซตนี้กันแล้วนะครับ ก็จะรับบัตรอันเนี้ยมาเต็มที่วันละ 4 ใบจากการผ่านตัว Daily Task นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครแบบรีบๆแบบว่าเวลาเล่นน้อยเนี่ยก็คือลงตัว quest อย่าง Cocoon อ่ะก็จะเป็น quest Cocoon ตรงใกล้ๆบริเวณเมืองเริ่มต้นกันเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตัว quest ที่ให้กำจัด monster แค่ตัวเดียว ซึ่งมันจะสามารถ run รอบได้ไวมาก ก็ถ้าหากใครไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยก็คือเล่นตัว quest เนี่ยใช้ในการผ่านกันได้ หรือว่าถ้าหากใครแบบมาฟาร์มปกติเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ลงเป็นตัว Limited Quest นะครับอ่ะตอนเนี้ยมันจะมี Limited Quest ในช่วงครึ่งหลังเข้ามาแล้ว ก็แบบว่าจะแบบมีทั้งการได้รับแต้มที่ค่อนข้างจะเยอะ มีทั้งตัวอาวุธซีรีส์เลตี้มีซีรีส์เคส drop กันด้วย ก็สามารถมาลงฟาร์ม แล้วก็ผ่านตัวงานรายวันกันได้นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นเซตงานที่ออกแบบมาเพื่อให้ไปลงตัว Urgent Quest นะครับสำหรับ Urgent Quest เนี่ยอย่างบอกไปในตอนคลิปตอน part แรกนะครับว่ามันจะเป็น Urgent Quest แบบประกาศตารางมาตลอดทั้งกิจกรรมกันเลย แล้วก็ยังสามารถลงได้ 2 รอบกันด้วย แล้วก็สำหรับในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ มันจะมีการลดเลือดของตัว monster ใน Urgent Quest เนี่ยลงไป 30% ก็คือสามารถจบรอบได้ไวมากขึ้น แล้วก็มีการ drop บัตรอันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวบัตร Treasure เนี่ย มันจะเป็นตัวบัตรที่มีการ drop จากในตัว Urgent Quest ด้วย ซึ่งจะ drop รอบละ 4 ใบกันเลยนะครับ ก็คือหมายความว่าการมาแต่ละครั้งของ Urgent Quest เนี่ย เราลงผ่านได้ 2 รอบในช่วงเวลากิจกรรมในครั้งนี้ก็คือสามารถได้รับมาเต็มที่เนี่ยคือ 8 ใบกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการจะแบบฟาร์มตัวบัตร Treasure Scratch เนี่ยก็จะแนะนำว่าให้เช็คตาราง Urgent Quest แล้วก็มาลงกันด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็สำหรับบัตรใบนี้ก็คือสามารถเอามาใช้ในการเปิดกาชาตู้นี้กันได้ อ่ะก็จะเป็นตู้กาชาอันนี้นะครับ Treasure Scratch Volume 10 กันแล้วนะ ก็สำหรับตู้กาชา Treasure Scratch เนี่ยมันเป็นตู้กาชาแบบสาย gameplay ก็จะแบบว่ามีทั้ง material ต่างๆ หลอด augment ตัว item boost อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งสำหรับไฮไลท์ในครั้งนี้เนี่ยมันได้มีการเพิ่มตัว augment ระดับสูงเข้ามากันด้วยนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะ ก็คือเป็นพวกแกรนกาเดโซ ลาคาลูฟิดิเลีย ลอร์ดกิกัสไมสุติ แบบว่าเป็นเวอร์ชันแบบ Grand และเวอร์ชันแบบมาจิสเนี่ย มันมีการได้รับจากในการสุ่มกาชาในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยได้รับแบบ 3 อันกันเลยนะ แบบ 3 อันเนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ 0.2%แต่ก็แบบมีแบบเวอร์ชันอันเดียวกันด้วยนะครับ โอกาสออกเนี่ยจะประมาณสัก 0.5 ต่ออันกันนะ แต่ในตู้เนี่ยมันมีของค่อนข้างจะเยอะ ก็ถ้าหากว่าดวงดีเนี่ยก็จะได้แบบเป็นหลอดระดับสูงมาแบบเต็มที่ก็คือเป็น 3 อันต่อการสุ่ม 1 ครั้งกันเลยนะครับ แล้วก็พวก My Shop Personal Shop 3วันก็ยังมีเหมือนเดิม ตัว N Master Q แบบ 1 ก้อน 5 ก้อน ตัวบูธไตบูธบูธแบบเวอร์ชัน EX Material ต่างๆ blah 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 อะไรเนี่ย ก็ยังคงอยู่ในตัวตุ๊กตาชาตรงนี้ก็สามารถมาทำการสุ่มกันได้ แล้วก็นอกจากเนี้ยไฮไลท์ก็คือมันจะมีโบนัสที่เยอะขึ้นกว่าเดิม ก็คือถ้าหากทำการสุ่มครบตามจำนวนตรงนี้นะครับ เราจะรับของรางวัลโบนัสกันไป ซึ่งจะมีเยอะแบบถึง 125 roll กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งไฮไลท์เนี่ยก็จะมีอย่างเช่น จะเป็นการสุ่มครบ 75 ครั้ง อ่ะ ก็คือทำการสุ่มครบ 75 ครั้งนะครับ เราจะรับบัตรใบนี้มา ก็คือเป็นบัตร select บัตรที่เราสามารถเลือกของในตัวตุ๊กตาตัวเนี่ยที่ต้องการไปได้เลย 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการการันตีเนี่ย ก็จะทำการสุ่มให้ครบทั้งหมด 75 ครั้ง แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะแบบว่ามีพวกตัวแต้ม Star Gem บ้าง Big Bang Scratch แบบเวอร์ชัน Silver บ้าง แล้วก็ไฮไลท์สูงสุดเนี่ยก็คือสุ่มครบ 125 ครั้ง มันจะเป็น Lobby Action หรือท่า emote นะครับ หมายเลข 1162 มันจะเป็นท่าชิบะ pose ก็คือชิวา pose นั่นแหละครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบเวอร์ชัน Plus ที่มีการปรับปรุงใหม่แล้ว ก็คือถ้าใครต้องการไอเทม Lobby Action อันนี้เนี่ย ก็ต้องทำการสุ่มให้ครบทั้งหมด 125 ครั้งนะครับ แต่ว่าการสุ่มครบ 125 ครั้งเนี่ย มันต้องมีการไปฟาร์มตัว Urgent Quest กันด้วย เพราะว่ากิจกรรมในครั้งเนี่ยมันมีทั้งหมด2สัปมันเหลือแค่ 2 สัปดาห์ใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่าได้รับวันละ 4 ใบจากตัวงานเนี่ย มันจะไม่ทันนะครับ หมายความว่าถ้าหากต้องการได้รับตัวท่าอันนี้ ก็จำเป็นจะต้องแบบมีการเล่นตัว Urgent Quest เนี่ยเยอะระดับหนึ่งกันด้วย แล้วก็ถ้าหากใครมีบัตรเกินนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะรับแบบเป็นพวก NXQ แล้วก็จะเป็นตัวบัตร Big Bang แบบเวอร์ชัน Silver เท่านั้นเองนะครับ ครั้งเนี้ยไม่เป็นแบบบัตรสีทองกันนะ แล้วก็บัตรการันตีเนี่ยให้แค่ครั้งเดียวด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เก็บครบแค่ 125 ครั้งก็เพียงพอกันแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีกับการสุ่มแล้วก็ได้รับของดีๆกันไปกันแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวตู้กาชาอันนี้มันจะอยู่ไปตอนจบกิจกรรมพอดีนะครับ ก็คือจะจบวันที่ 3 กันยายน 2025 จะแตกต่างกับตัวตู้กิจกรรมตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นตัว Special สำหรับ Special นะครับ มันจะจบลงในวันที่ 10 กันยา ก็คือมันจะอยู่ต่อไปให้ 1 สัปดาห์สำหรับตัวบัตร Special ของกิจกรรม แต่ว่าถ้าเป็น Treasure Scratch จะจบพร้อมกิจกรรม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้รับบัตรวันสุดท้ายมาแล้วก็อย่าลืมเคลียร์ให้หมดก่อนที่จะจบกิจกรรมกันด้วยกันแล้วกันนะครับนี่จะเป็นเรื่องของตัวงาน Daily แล้วก็ตัวตู้ Treasure Scratch ที่เราสามารถได้รับของที่ค่อนข้างจะดีมากๆในการเล่นในครั้งนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นงานแบบรายสัปดาห์สำหรับงานรายสัปดาห์นะครับเหมือนกับครั้งก่อนเลยก็คือแบบว่าให้ผ่านตัว Daily ให้ครบ ผ่านตัว Trial ผ่าน Urgent Quest 2 ครั้งกำจัด monster 1,500 ตัวอันนี้ก็จะยังคงเหมือนเดิมคารวะเหมือนเดิมกันเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นแบบ Limited กันบ้างสำหรับงาน Limited นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นชุดนี้ มันจะเป็นเซตงานที่ให้ทำการกำจัด monster นะครับ ที่แบบมีการติด symbol หรือว่าจะเป็น wrapping กิจกรรมก็ได้เนี่ยให้ครบทั้งหมด 1,000 2,000 และ 4,000 ตัว ซึ่งอันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่ไปฟาร์มในโซนcombat โซนต่อสู้ทำ PSC Burn เนี่ย ก็สามารถได้แบบง่ายๆ หรือว่าจะค่อยๆ ลงในแต่ quest วนกันไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ย ก็จะเป็นทั้งแต้ม 1 0 0 0 0 100,000 150,000 200,000 แล้วก็ของที่เป็นไอเทมเนี่ย ก็แบบมี NXQ มีตัว Augment แบบหัว20%กันด้วย แล้วก็อีก 1 ตัวมันจะเป็นการแลกของในตัวร้านค้านะครับ ก็คือจะเป็นงานตัวนี้ก็คือทำการแลกของอะไรก็ได้ในตัวร้านค้ากิจกรรมเนี่ยอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไข แล้วก็รับตัวแต้มมา 5,000 กับ XP 10,000 ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะก็คือแบบว่างานแบบผ่านได้ดีครบ 150 ครั้ง งานวน loop หรือว่าเก็บแต้มครบ 5 ล้านตรงนี้ก็จะยังคงอยู่ไปจนจบกิจกรรมในวันที่ 3 กันยายน 2025 นะครับ ต่อไปก็มาดูตัวร้านค้าของกิจกรรมกันบ้างนะครับ ก็มาคุยกับ NPC ประจำกิจกรรม แล้วก็เลือกหัวข้อแรกที่เป็นตัวร้านค้า Central Point ซึ่งสำหรับร้านค้าในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็ได้มีการเพิ่มไอเทมเข้ามาดังนี้ ก็เริ่มจากอย่างแรกก็คือจะเป็นบัตร special ของกิจกรรมที่เป็นเซตที่ 3 กับ 4 นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 10,000 กับ 15,000 แล้วก็สามารถแลกได้เยอะถึง 20 ครั้งต่อเซตกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็น 2 เซตแรกเนี่ยจะได้แค่ 10 ครั้งเท่านั้นเองกันแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Build Part นะครับ ก็คือมีการเพิ่ม Build Part เนี่ยมาอีก 4 ชิ้น ราคาเท่าเดิมจำนวนเท่าเดิม ต่อมาก็จะเป็น Power Hologram เพิ่มมาอีก 1 ตัว ต่อมาจะเป็นเครื่องประดับนะครับที่จะเป็นอาวุธของตัวเพดัสเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวไรเฟิลกับตัว axe เป็นตัวขวานกันบ้างนะครับอันนี้ก็ราคา 5,000 ได้ 2 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นตัวสแตมนะครับที่ตอนแรกเนี่ยจะเป็น Summer Rappy อันนี้ก็จะแบบแรปปี้ปกติแบบเวอร์ชั่นชิอาวาเซแบบกำลังมีความสุขแบบนี้นะครับราคา 15,000 ได้ 1 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นท่า motion นะครับที่เพิ่มแบบทั้ง dash และ gliding กันเลย ก็คือมันจะเป็นแบบเป็นล้อนะครับ เป็นท่า dash แบบเป็นล้อ แล้วก็มีท่า gliding กันด้วย อันนี้ก็แบบเป็นเวอร์ชัน 4B ก็อย่าลืมมาทำการแลกกันด้วยเป็นของ limited ในครั้งนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นของเดิมๆกันละ ก็คือจะมีการเพิ่มตัวแต้ม SG บัตร Special เซตที่ 2 เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ลงมาเรื่อยๆครับ ลงข้ามมาที่ตัว Master Fragment ก็คือมีการเพิ่ม Master Fragment เนี่ยเซตที่ 2 เข้ามา แล้วก็มีตัว End Master Cube อีก 1 ก้อนกันด้วยราคา 100,000 ได้ 1 ครั้ง แล้วก็จากนั้นก็จะข้ามมาที่ตัว Augment กันเลยนะครับจากเดิมที่ตอนครึ่งแรกเนี่ยจะมี Augment แบบระดับสูงแบบราคา 700,000 กันเลยใช่ไหมครับ ซึ่งจากในครึ่งหลังเนี่ยมีการเพิ่ม Augment แบบระดับสูงเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นขั้นก่อน คือครั้งก่อนเนี่ยเป็นแบบเวอร์ชัน Grand แบบ Grand กาเดโซแกกิกัสใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นแบบเวอร์ชันก่อน แบบว่าเป็นกาเดโซปกติ มีตัวฮาโลเฟเรียปกติประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะราคาอยู่ที่ 100,000 แต่จะสามารถได้เยอะถึง 10 ครั้งกันเลย แล้วก็จะแบบมีทั้งเมกาโดไลเอลู มีฟาอุนเดต้าหลอดฟิลเจีย แล้วก็ตัว พล็อกอะไรนะพล็อกโดไลเอนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นของอาร์เมอันใหม่ที่มีการเพิ่มเข้ามา ที่เหลือก็จะยังคงเหมือนเดิมยาวลงมาจนถึงตัว Alpha Lector เซตที่ 2 นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 900 แล้วก็สามารถแลกได้ 250 ครั้งนะครับ นี่จะเป็นกลุ่มของไอเทมที่เพิ่มเข้าใหม่ในช่วงครึ่งหลังกันนะ ซึ่งถ้าหากว่าต้องการจะแลกทางร้านเนี่ยต้องใช้แต้มทั้งหมด 23,455,500 แต้มนะครับ เรียกได้ว่าเยอะขึ้นมาอีกประมาณสัก 8 ล้านจากตอนครึ่งแรกนะครับ คือในครึ่งแรกเนี่ยมันมีหลอดรับสูงแบบราคา 700,000 ไง แต่ว่าในตอนครึ่งหลังนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเพิ่มมาเยอะขนาดนั้น ขนาด augment ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมันเป็นแค่ขั้นก่อนราคาก็เลยถูกลงมาสักเล็กน้อย แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้แบบราคากระโดดเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ราคาก็เลยอยู่ที่ 2 3 4 5 กันเลยทีเดียวแล้วนะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่แบบเวลาเล่นน้อยแต้มไม่ได้มีเยอะเนี่ยแลกของแบบจำเป็นก็พอแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มของตัว Build Part ทั้งหมด จะมีตัว Portable Hologram มีเครื่องประดับ มีตัวสแตม2อัน motion อีก 4 ตัว ครั้งนี้ motion จะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แค่นี้เองครับ ประมาณสัก 180,000 เนี่ย ก็คือแลกของ limited ของกิจกรรมกันได้แล้ว แล้วก็ที่เหลือเนี่ย ก็ไปลงแบบเป็นพวกแต้ม Star Gem มีตัวบัตร special ของตัวกิจกรรมเอ่ยตัว Master Fragment หรือไม่ก็เป็น Master Cube นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ add-on แต่เต็มเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ได้เก็บเอาไว้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เอามาลงแบบเป็นพวกตัว Alpha Reactor 2เซตอันนี้ห้ามลืมแลกกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นแบบของตีบวกแบบว่าตีบวกตัวอาวุธ ตัวชุดกอ NDBO ตรงนี้ก็จะเชียร์ว่าให้มีการแลกเก็บเอาไว้ด้วย ตรงนี้ก็แค่ประมาณสักเกือบเกือบ3ล้านก็สามารถแลกของจำเป็นกันได้แล้ว แล้วก็แต้มที่เหลือเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้แลกเป็นแบบหลอดระดับสูงเอาไว้ ซึ่งอันนี้ถึงแม้ว่าหลอดมันจะแบบราคา 700,000 แล้วก็แลกได้แค่ 2 ครั้งเนี่ย แต่ว่ามันเป็นของที่มันสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้ ก็แนะนำว่าให้แลกเก็บไว้สำหรับคนที่แบบว่ายังมีแต้มเหลือกันอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวร้านค้าที่เพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนะครับจะจบวันที่ 3 กันยายน แต่ร้านค้าเนี่ยจะอยู่ต่อไปให้ 1 สัปดาห์ ก็ถ้าใครที่ยังมีแต้มเหลือเนี่ยก็อย่าลืมมาใช้หมดก่อนถึงวันที่ 10 กันด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวร้าน Item Recycle เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีการนำตัวเศษบัตรมาแลกเป็นบัตรเต็มกันได้ แล้วก็จะมีตัว item boost นะครับ แต่ item boost ก็เหมือนเดิมไม่แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้ไปฟาร์มตัวแต้มเนี่ยจากในตัว Limit Quest เนี่ยจะดีกว่าแหละเนอะโอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของกิจกรรมที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งหลังในครั้งนี้นะครับ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาจากในตอนช่วงครึ่งแรก อย่างเช่น การใช้งานซาลอนฟรี หรือว่าจะเป็นตัว item lab ที่มีการ boost ในการทำของนะครับ คือมันจะเป็นช่วงที่เกี่ยวกับการปรับแต่งตัวละคร แล้วก็การอัปเกรดอุปกรณ์ของตัวละครของเรากันด้วยนะครับ ก็แนะนำว่ามาทำในช่วงกิจกรรมในครั้งเนี่ยจะแบบมากๆกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ยังมีการแจกตัวของรายสัปดาห์กันอยู่เหมือนเดิมกันเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นเซต item ที่แบบทั้งบัตร special NXQ ND MIO ตัว boost EX และปีคาราอาเกตัวแบบที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีการแจกสัปดาห์ละเซตเนี่ยกันอยู่เรื่อยๆ ก็อย่าลืมมาทำการรับกันด้วยกันแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะบัตร SP ที่ถ้าหากว่าเผื่อดองค้างเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ตอนจบกิจกรรมกันไปเสียก่อนกันละนะ แล้วก็ไฮไลท์ในครั้งนี้เนี่ยหลักๆมันจะเป็นตัว Treasure Scratch ก็คือเป็นตุ๊กตาแบบสาย gameplay ที่แบบว่ามีทั้งหลอด augment ต่างๆ ตัว item boost นะครับ แล้วก็มาทำให้ตัว Urgent Quest เนี่ย นอกจากเราได้ 2 ครั้งจากตอนช่วงแรกแล้ว ก็ยังมีการลดเลือดของ monster เนี่ยลงไปถึง 30%กันด้วย ก็เรียกได้ว่าสามารถกำจัดตัวบอสอย่างวาไอลูเนี่ยได้ไวมากขึ้น แล้วก็นำบัตรที่ได้รับมารอบละ4ใบเนี่ยมาทำการสุ่มตัวตุ๊กตากันได้ ซึ่งจะมีไฮไลท์สูงสุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวท่าอีโมเราไป action หมายเลข 1162 ท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครต้องการเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มตัว Urgent Quest กันได้ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าถ้าลงแค่รายวันมันจะไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาลง Urgent Quest ในช่วงกิจกรรมในช่วงสุดท้ายนี้กันด้วย แล้วก็สำหรับตัว Limited Quest สำหรับ Limited Quest นะครับ ก็มีของใหม่เพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งหลังกันแล้ว ซึ่งอันนี้เดี๋ยวแยกไปทำอีกคลิปหนึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้กันเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน